สี่ราศีต่อไปนี้มีเกณฑ์จะถูกลอตเตอรี่ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลจะถูกหวยนั่นเองค่ะ จะมีราศีอะไรบ้าง ก็จะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และอย่าลืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง วิจารณตึงในการรับชมนะคะ เพราะนี่เป็นการพยากรณ์ ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ว่ากันไปแล้วแต่นะคะ มาดูที่ราศีแรกกันเลย นั่นก็คือชาวราศีตุลช่วงนี้จะได้รับโชคลาภจะได้เงินแบบที่ไม่คาดคิดคาดฝันค่ะ หรือจะถูกหวยนั่นเองนะคะ ก็ลองซื้อจับจ่ายดูสำหรับราศีตุลมาสู่ราศีที่สองนั่นก็คือราศีเมษ จะมีโอกาสได้เงินมาแบบโชคช่วยฟลุกฟุก มีเกณฑ์เสี่ยงโชคหรือมีคนหยิบยื่นเงินมาให้ค่ะ ก็ลองซื้อเสี่ยงโชคดูในวันพรุ่งนี้เนาะ ถัดมาจากราศีที่สามนั่นก็คือราศีพิจิกแอดก็ราศีพิจิกนะ พรุ่งนี้เตรียมตัวลุ้นหวยหนักเลยค่ะ ตอนเช้าตื่นเต้นตอนเย็นเฮลั่นนะคะ ช่วงนี้จะมีโอกาสได้เงินจากลูกหนี้ที่ไม่ยอมจ่ายทวงแล้วทวงอีกก็ไม่จ่าย อาจจะกลับใจกลับตัวค่ะมาจ่ายหนี้ให้ พร้อมกับอาจจะได้โชคจากการเสี่ยงลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือซื้อหวยนั่นเองค่ะ ก็ลองซื้อ ติดไว้ก็ดีอันดับสุดท้ายนั่นก็คืออันดับที่สี่ได้แก่ราศีพฤกษ์ช่วงนี้มีเกณฑ์เงินเข้าตัวตลอดค่ะ เพราะฉะนั้นสี่ราศีที่กล่าวมาลองซื้อเสี่ยงดูนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย